เมนูเด็ดวันนี้นะครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ ทำกันเลย เมนูวันนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ หน่อไม้ส้มกับผักอีตู่พร้อมแล้วครับ ไปปรุงกันเลย ขั้นตอนต่อไปก็ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ วันนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ ตอนนี้หน่อไม้ก็สุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ผักอีตู่นะครับ เพิ่มความหอมนะครับ เป็นอาหารอีสาน ตอนนี้กลิ่นหอมกำลังโชยมาแล้วนะครับ อาหารอีสานรสแซ่บ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แกงตอผักนะครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเมนูอีสานขนานแท้นะครับ อันนี้คนทำนะครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มของแม่บ้านนะครับ นะ